Highlander X Series สองจุดสอง ใหม่ล่าสุด รถแต่งจากโรงงาน พร้อมอุปกรณ์ออปชั่น โอ้โห โลโก้อีซูซุสวยงามอย่างนี้ มีสติ๊กเกอร์อยู่บนฝากระโปรงสวยสุดๆ พร้อมกับสเกิร์ตรอบคัน และล้อแม็กลายสวยงามขอบ สิบแปด บันได โอ้โห สวยงามน่าสุดอย่างนี้นะครับ พร้อมกับ roll bar ด้านหลังพร้อมเลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูภายในรถของ S Series นะครับ เปิดดูนะครับ โอ้โห ดอกเบาะหนังนะครับ มีด้ายสีแดงสวยงามนะครับพวงมาลัยมีโลโก้อีซูซุสีแดง พร้อมด้วยด้ายสีแดง คอนโซลหน้ามีลายด้ายสีแดงด้วยนะครับ โอ้โห พร้อมกับโลโก้ S Series ที่เบาะหนังนะครับผม S Series สองจุดสอง Highlander รุ่นนี้ผมจับโบดาวอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ย้ำนะฮะ ดาวขั้นต่ำอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ สนใจติดต่อที่บริษัทอีซูซุออโต้เซ็นเตอร์จำกัดนะครับ